คุณผู้ชมครับและช่วงนี้นะครับผมเราจะมาพบกับการสอนแต่งหน้านะครับเป็นการสอนแต่งหน้าสำหรับการประกวดของเด็กผู้ชายนั่นเองแบบ HD ด้วยนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้น้องที่มาเป็นแบบของเรานั้นจะน่ารักสักแค่ไหนนะครับแล้วอาจารย์ที่จะมาสอนการแต่งหน้าสไตล์เด็กผู้ชายนั้นเป็นอย่างไรไปพบกันเลยครับมา สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บสวัสดีครับนี่แนะนำก่อนเลยพี่ปุ๋ยสำหรับ
สวัสดีค่ะ
เปิด
พระเอกของเราครับน้องเฟิร์สนะครับน้องเฟิร์สชื่อว่า
กดกระพัด
คุณพัฒน์อัศนีวุฒิกรครับ
อายุ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ 11 ปีครับ
11 ปี
11 ปีคุณพระ
นะครับอีก 4 ปีกินได้แล้วนะครับ
ว้าย
<laughs> พี่ปุ๋ยหัวเราะ
ฉันควรรีบตายแล้วเกิดใหม่เลยทันที
<laughs> แล้วก็วันนี้ครับอาจารย์ที่มาสอนแต่งหน้าสไตล์การประกวดของเด็กผู้ชายครับก็ต้องขอสวัสดีด้วยสำหรับอาจารย์ปั้นรินประภักษ์นะครับสวัสดีคร
สวัสดีค่
อาจารย์
ับ
ะ
ปั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญเด็ก
สวัสดีค่ะ
เด็ก
รักเด็กไง
นะครับอาจารย์ปั้นวันนี้เทคนิคในการสอนแต่งหน้าคือปกติเราจะเห็นเวลา น้องๆเด็กผู้ชายที่เข้าสู่วงการบันเทิงแล้วมีผลงานที่ออกมาทางจอทีวีใช่ไหมครับหน้าตาเนี่ยลักษณะเด่นเลยคือหน้าจะลอย หน้าจะหล่อและอาจจะเข้มอาจจะชัดวันนี้เนี่ยอาจารย์จะมีเทคนิคในการสอนการแต่งหน้าให้กับน้องๆเผื่อคุณพ่อคุณแม่ไงพาน้องๆเนี่ยที่เป็นเด็กผู้ชายเงี้ยไปประกวดนั่นประกวดนี่แล้วดูไม่หล่อแล้วเหมาะกับจอ HD ด้วยใช่ไหมครับแนะนำหน่อยครับว่าควรจะแต่งสไตล์ไหน
จริงๆแล้วอะค่ะ <laughs> หน้าเด็กอะง่ายมาก
ครับ
ไม่ต้องไปคิดเยอะเลยค่ะคิดน้อยๆ
ครับ
เพราะว่าหน้าเด็กเนี่ยผิวหน้าดีอยู่แล้วอันดับแรก
ละเอียดนะ
ฉะนั้นแล้วเนี่ย
ไหนดูสิ ไม่ละเอียด
โอ้
ละเอียดละเอียดไหมคะ
น้องเขาเขินแล้วเนี่ย
11 ปีนึกว่า6 ขวบ
เด็กใช่ไหมครับเขาโตเร็วนะผมว่าโตเร็วนะ
แต่ว่าเขาดูเด็กมาก
ตัวเขาสูงด้วยเนาะ
แต่เขาโตแล้วนะเวลาเขาแสดงเนี่ยเขาเป็นคนเขาดูเป็นผู้ใหญ่
ด้วยความ
จริงเหรอคะ
ใช่ไหมครับ
เพราะเห็นแล้ว
เห็นแล้วด้วยผลงานไหนครับ
น้องประกวดที่เนี่ยยุวทูตตลาดยิ่งเจริญ
อ๋อื
อ ม
คือส่วนมากต้องบอกว่าเวลาเห็นน้องผู้ชายประกวดอ่ะ
ครับ
ส่วนมากที่เห็นคือรองพื้นผิด
<laughs> หนา
คือจะด้วยใครแต่งไม่รู้นะบางทีคุณพ่อคุณแม่แต่งให้หรือบางทีมีช่างมาแต่งแต่ว่า
ๆครับ
คือเขามีความคิดว่า on stage เนี่ยทุกอย่างจะต้องเยอะแล้วก็หนา
ต้องเต็มใช่ป่ะ
แต่พอตอนนี้มันเป็นกล้องเป็น iPhone เป็น iPad คือถ่ายเรามาเห็นหมดเลย
มันเห็นชัดละเอียดมากขึ้น
เป็น HD เหมือนกัน
ครับ ก็จะเป็นแป้งสังขยาไปซะส่วนใหญ่
คือรองพื้นผิดสีแล้วก็หนาแล้วก็ส่วนมากใช้รองพื้น เนื้อครีม ซึ่งมันไม่จำเป็นสำหรับเด็กแบบนี้
เด็กผู้ชายไม่จำเป็นต้องใช้อะครับ
ก็คือผิวเงี้ยไม่ต้องไปปิดเนาะ
ก็จริงๆแล้วมันก็ สำหรับเคสนี้ไม่ต้อง มันก็เคส
ครับ
by เคสเหมือนกัน
แล้วคือแล้วแต่ผิวหน้าเด็กเหรอครับ
มันก็ แล้วแต่ผิวหน้าเด็ก
อ่ะเริ่มกันเลยดีไหมครับพี่ปุ๋ยครับให้อาจารย์ปั้นแนะนำเทคนิคแรกก่อนเลยแล้วกันสำหรับการขั้นตอนแรกการแต่งหน้า
อย่างเด็กเนี้ยต้องบำรุงไหม
บำรุงค่ะบำรุงคือ
ต้องลงครีมบำรุงก่อนเหรอครับ
ขั้นตอนแรกเลยก่อนที่จะไปบำรุงวิเคราะห์ไมด้าเด็กก่อน
อืม ยังไงฮะ
เออน้องเป็นยังไง
เด็กส่วนมากเนี่ยเขาผิวละเอียดอยู่แล้วถูกไหมคะ
ครับรูขุมขนไม่มี
บางคนไม่มีแล้วบางที
รูไม่ห่าง
เด็กส่วนมากเนี่ยน่าจะไม่ค่อยมันแต่จะเกือบแห้ง
เออ
จะเกือบแห้ง
จะเกือบแห้งฉะนั้นแล้วเนี่ยการลงรองพื้นประเภทครีมอย่างที่พี่ปุ๋ยบอก
ใช่
จะทำให้ผิวลักษณะเนี้ยดูลอยขึ้นมาเพราะเนื่องจาก
อืม
มันไม่ถูกกลืนลงไปใต้ผิวมากจนเกินไป
ครับครับครับ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้องลงบำรุงเพื่อที่จะให้รองพื้น ติดอยู่บนหน้า
อ๋อ
แล้วก็
แต่คือยังเด็กก็ต้องบำรุงเนาะ
เออเออเออ
ใช่
บางคนอาจจะคิดว่าไม่สำคัญป่ะสำหรับการแต่งหน้าเด็กเนาะ
สำคัญ จริงๆคือการบำรุงการล้างทุกอย่างสำคัญหมดเลยนะไม่
สำคัญเชียว
ทุกขั้นตอน
ว่าจะเป็นใช่อย่างเด็กเนี่ยไปงานมาแบบประกวดมาก็ต้องล้างให้หมดเหมือนกัน
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันสะสมใช่
ใช
หลับตานะลู่ก
ไหมครับ อ่ะอาจารย์ก็จะ
เดี๋ยวพอโตกว่านี้สักหน่อยจะเริ่มมีสิว
เอาใช่ฮอร์โมนเนาะ
ฮอร์โมน อีกสัก3-4 ปีน้องจะเริ่มมีสิว
ครับทีนี้เครื่องสำอางของ MTI เองสำหรับเด็กผู้ชายเราใช้เป็นของเซตไหนครับ
จริงๆคือเครื่องสำอางเนี่ยใช้ได้หมดเลย
อืม
แมทธิโออะไรพวกเนี้ยก็คือใช้ได้
ใช้รวมได้เลย
ใช้ได้
อ๋อ
ของเราไม่มีน้ำหอม ปลอดภัยมีการทดสอบเรียบร้อย
น่ะผ่านแน่นอน
หน้าเด็กก่อนอื่นเราก็วิเคราะห์ว่าน้องคนนี้
เออ
มี
จุดเด่น
ริ้วรอยอะไรแล้วก็มีจุดเด่นอะไรจุดด้อยอะไร
ครับ
อย่างตอนนี้ที่เราเห็นในจอหน้าน้องเฟิร์ส
หน้าน้องเฟิร์ส ตาเด่นตาเด่น
เขา
<laughs>
มีเอกลักษณ์เป็นของเขาเองอยู่แล้ว
ครับ
เขาหน้าตาน่ารักโดยรวมนะคะ
น่ารัก ครับ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้องดึงจุดเด่นเขาออกมาให้ได้คือทำคิ้วเขาให้เหมือนเดิมตาเหมือนเดิมจมูกเหมือนเดิมปากเหมือนเดิมแต่ให้ดูบน stage แล้วดูเห็นว่าความน่ารักเขาจะยังอยู่
ครับ
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยด้วยแสง ด้วย สื่อต่างๆที่กำลังจับจ้องมาที่น้องเนี่ย
ฮะ
มันมีทั้งไกลและใกล้
ครับ
อย่างที่พี่ปุ๋ยบอกบางคนคิดว่าเป็นเว
ใช
ทีจะต้องเข้มเข้าไว้
่
ไม่
ใช่ต้องเยอะ
มองเห็นในระยะไกลแต่คุณไม่เผื่อกล้องเนี่ยที่เขากำลังจับหน้าน้องอยู่ใกล้ๆใช
ใกล้ๆ close up view
่
ครับผม
มันต้องเผื่อตรงนี้ด้วยฉะนั้นแล้วเราก็ต้องเวทน้ำหนักให้ดีๆ
อ๋อ ครับก็จริงๆแล้วน้องๆเด็กผู้ชายก็ไม่น่าจะมีพิธีรีตองอะไรมากเนาะ
ไม่มีเลยค่ะก็
จริงๆคืออย่าคิดมากถูกแล้ว
ครับ
ใช่อย่าคิดมากคิดน้อยๆ
อย่าคิดเยอะ
ถ้าน้องเขามี
<laughs>
เด็กส่วนมากจะใต้ตาคล้ำ เป็นรองพื้นชนิดครีมแต่เราสามารถเอามาเป็น
นั่นคือใต้ตาเนาะ
ปกปิดได้ใต้ตาน้อง ดูจากลักษณะน้องแล้วเมื่อสักครู่นี้เราตอนแรกเรากะว่าจะลงครีมบำรุงแต่
ครับ
อ่า
พอมาเราลองลงใต้ตาดูแล้วเนี่ยแค่น้ำแร่ก็พอแล้ว
มันเนียนเลยก็พอแล้วใช่ไหมครับ
น้ำแร่ก็มีความชุ่มชื้นเหมือนกันนะคะ
อ๋อฮะ
เท่านี้ก็เพียงพอกับหน้าน้องแล้วสองหลอดนี้ผสมกันนะคะ
ทับเป็นตัว
HD กับชายคอนโทรล
HD แล้วก็ชาย control ผสมกัน
ชายคอนโทรลเนี่ยคือควบคุมความมัน
ควบคุมความมันด้วย
เผื่อแบบทิ้งระยะไปเนาะอาจจะมีความมันนิดนึง
หน้ามันออกมาอ๋อ
ก็ HD
ครับเนียน
แล้วนี่ประกวดอะไรมาบ้างอ่ะ
ประกวดก็มี เดินแบบครับ
ครับ
แล้วก็ประกวด ลูนี่ตูนที่แฟชั่นอีกครับ
เวลาเราโชว์อย่างนี้ใครสอนนะ
ไม่มีใครสอนครับเป็นเองครับ
โอ้โห
อุ๊ยตายตายตาย
นะ
เก่งจังเลย
เด็กสมัยนี้นี่ skill สูงนะครับผม
โอ้โห
ทำเป็นเล่น
เขาโชว์แบบว่า lip sync ได้เพี้ยเป๊ะมาก
เป๊ะเลยเป๊ะใช่ไหมครับ
แล้วอันนี้ใช้
ครับ
ใช้ลิปสติกค่ะ
อ๋อ
ใช้ลิปสติก สีแดงมาผสมกับรองพื้นเมื่อสักครู่เนี่ยแหละค่ะ
เอาลิปสติกสีแดงผสมกับรองพื้น
ใช่
ครับผม
ลิปสติกใช้กับปากได้ปากเป็นส่วนที่บอบบางมากฉะนั้นเราก็
ที่สุด ครับ
ใช้กับแก้มได้
เอามาใช้กับหน้าได้เช่นกัน
แล้วก็ลงไป
ดูนะคะว่าแค่ไหนพอเอาแบบเรื่อๆเหมือนมีเลือดฝาด
ใช
อันนี้เป็นเทคนิคของอาจารย์ปั้น
่ จริงๆจริงๆหลายๆคนก็ทำอยู่
ก็ทำแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ คือลิปสติกจริงๆคือไม่ใช่แค่ปาก
หลายคนไม่ทราบจริงๆเนาะ
คือเอามาใช่เอามาอัด
ตาเตอได้หมดเลย
ปรับได้ ใช่
แล้วสังเกตที่พออาจารย์ปั้น ลงไปนะครับสำหรับ
ผิวเขาจะมีเรื่อๆแต่ไม่เยอะ
รองพื้น ใช่ก็จะเห็นชัดว่าดูใสขึ้นเลย
เพราะว่าเราเอารองพื้นตัว HD ตัวนี้มันมีเทคนิคของมันอยู่แล้วมันจะช่วยกระจายแสงฉะนั้นเราพอเราเอามาผสมกับกันแดดรุ่นนี้มันก็เลยเบาบาง
ครับ ครับ กระจายแสง ครับ
แต่วันนี้กลับไปเดี๋ยวต้องล้างให้เกลี้ยงนะ ต้องล้างให้สะอาดนะ
อ้าวแล้วเด็กๆล้างหน้าใช้อะไรพี่ปุ๋ย
คือถ้าแต่งอย่างนี้ก็ต้องล้างครบขั้นตอนเหมือนกันต้องมีครีมล้างหน้า
ใช่ไหมฮะ ครีมล้างหน้า oil
cleansing
cleansing
หรืออาจจะล้างต่อด้วยโฟมแล้วก็น้ำยาเช็ดผิวคือถ้าแต่งแล้วต้องล้างให้สะอาด
ครับ ตอนนี้ก็เริ่มลงแป้งใช่ไหมครับ
ลงไปได้เลยแป้งตัวนี้บางมาก
ครับ
โตขึ้นอยากเป็นอะไรจ๊ะ
วิศวกรคุณหมอ
ดาราครับ
สายอื่นก็มีนะน้องเฟิร์สมีอย่างเช่นสายพิธีกรสายดีเจ
เออชอบพิธีกรป่ะพูดเก่งไหมชอบเป็นพิธีกรป่ะ
ดู อันนี้ก็สายนี้ก็ไปไกลนะ
ไม่ชอบครับเพราะตอนนั้นจะฝึกเป็นพิธีกรแล้ว
ครับ
แล้วไงอ่ะ
พูดติด
พูดติดเหรอครับ
ฝึกได้
นิดนึงฮะ
เดี๋ยวโตขึ้นน้องก็จะรู้ครับ
เป็นดาราเราก็ต้องเรียนการแสดงสิ
ใช่
ป่ะ เรียนยัง
เรียนแล้วครับ
นี่คือยังคงโครงเดิมของน้องแต่ว่าเพิ่มนิดหน่อย
ลงคิ้วใช่ไหมครับอย่างคิ้วนี่ครับอาจารย์ปั้นใช้อะไรเราจะใช้เป็นพวกตัวที่เรียกว่าอะไรครับ
ใช้นี่เลยค่ะ cake liner ของ MTI นี่เลย
cake liner อ๋อใช้สีดำ
สีดำ
เดี๋ยวต้องเคลียร์ทางบ้านนิดนึงนะคะว่าเซตนี้ที่อาจารย์ปั้นถืออยู่ไม่มีขายแต่คุณจะได้เมื่อคุณมาเรียนคอร์สแต่งหน้าวิชาชีพ
ของ MTI เท่านั้น
ใช่
อ๋อ
Limited
Limited Edition สำหรับเซตนี้
ไม่มีในท้องตลาด
ขอโทษนะครับลูก
อ๋องั้นก็ครบเลยดิ
ปัดนะครับ
มาหมดเนี่ยที่คุณเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ย
คือรวมค่าเรียนเลย
เดี๋ยวน้องเฟิร์สมอง
ใช่
โอ้โหเจ๋ง
นะ
ก่อนรวมค่าเรียน
มาเลยครับถ้าอย่างนั้นก็ติดต่อได้
คุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกชอบประกวดนะคะมาเรียนแต่งหน้าเลยรับรองว่าเงินทองไม่รั่วไหลค่ะ
จริงนะพี่ปุ๋ย
เพราะเด็กบางคนประกวดทุกวันคุณเอ้ย
โอ้ออกงานตลอด
เจอทุกเวล
อันนี้อาจารย์เติมคิ้วด้วยการปัดคิ้วนะครับให้มันดูเข้ากับธรรมชาติของคิ้วน้องเขา
ใช่ค่ะปัดด้วยการปัดเป็นเส้นๆ
นะครับ แล้วมันก็เด่นขึ้นมาเลยนะอาจารย์นะมันชัดขึ้นมาเลย
จริงๆคือจะบอกว่าบางคนน่ะที่เห็นคือเขาเอาดินสอ
อืม
ไปเขียน
ครับ
แล้ววิธีการเขียนเด็กเขียนคิ้วเด็กผู้ชายเนี่ยไม่เหมือนเด็กผู้หญิงดูดีๆ
ไม่ <laughs> ใช่ใช่
วิธีการเขียนไม่เหมือน
จริงๆแล้วถ้าจะเติมคิ้วอะครับอาจารย์เราใช้สมมติผู้ชายต้องเวลาออกงานเติมคิ้วง่ายๆเทคนิคของผู้ชายคือยังไงของผมเองผมใช้แปรงปลายแปรงที่เป็นแปรงสำหรับเขียนคิ้วแต่มันได้ใช้ ตัวดินสออย่างนั้นใช้ได้ไหม
ใช้ดีเลยค่ะ
ใช้แปรงดีที่สุดสำหรับผู้ชายอ๋อ
ใช่ใช้พู่กันดีที่สุดแล้วเพราะดินสอมัน
เนาะ
เนื้อมันลงไปกับ
กับผิว
บนผิวโดยตรงแล้วถ้าเกิดคุณไม่มีความชำนาญ
กดลงไปอย่างเงี้ย
มันกดลงไปแล้วมันก็
แล้วเนื้อแบบ
ยังไงก็ต้องใช้พู่กันช่วยเกลี่ยอยู่ดีค่ะ
คู่กัน ต่อไปครับอาจารย์ตอนนี้
เนี่ยจะสังเกตดูนะ ไม่เยอะ แต่มี
ไม่เยอะแต่มีลืมตาสิครับ
มีดูมี
พอแล้วเห็นไหม
พอแล้วอีกไม่ต้องไปเยอะ
คิ้วก็ไม่ได้เยอะแต่ว่าเขาจะไล่ตามเส้นขนคิ้วเขา
ครับ ให้เป็นโครงสร้างคิ้วที่เหมือนเดิมแต่ชัดขึ้นแต่ไม่ดูหลอกนะครับ
แต่ว่าดูเป็นเส้นคิ้วมากกว่าที่จะดูเป็นทรงคิ้วที่
ครับ
เป็นวาด
ครับอันนี้อาจารย์พยายามใส่มิติลงไปด้วยใช่ไหมครับให้มันเกิด
ใช่ ก็ทำ shading จมูกขึ้นมานิดนึง
แล้วธรรมชาติของเด็กเขาปาดปาดอย่างนี้นะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกอย่างต้อง fix
เยอะไปไม่ได้
เราต้องคำนึงตรงนั้นด้วยแล้วก็เหงื่อไหลใครย้อยเด็กไม่เหมือน
กันน้
วิ่งตลอดครับ
ผู้ใหญ่กันน้ำ
ำคนเหงื่อเยอะวิ่งทั้งวันเลยแต่งหน้าแล้ววิ่ง4x100
<laughs> ตัวนี้อะไรเอ่ย
มัสคาร่าค่ะ
มัสคาร่านะครับ
สังเกตไหมเมื่อกี้เขาใช้ทิชชู่เช็ด
ครับ
เห็นป่ะ
ฮะ
เช็ดเอาเนื้อครีมออก
เป็นวิธีการทำกระจาย
ก็จะเหลือเนี่ย
<laughs> มันก็จะเป็นเส้นมากขึ้นใช่ไหมครับ
อ่ะ ลองสังเกตดูสองข้างเป็นยังไงแตกต่างกัน
ไม่เหมือนกัน
เนี่ยเขาจะเซ็ตขนคิ้ว
ยังไง คะแตกต่าง
ใน detail
ใน detail แล้วก็ถ่ายภาพออกมาต่างกัน
ครับ
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดคนที่เรียนรู้จริงๆเนี่ยแสงบนเวทีกับ
เนาะ
เมื่อมันมาตกกระทบบนหน้าเนี่ยคิ้วที่เราเห็นหนาๆบางทีมันหายไปหมด
ใช่ใช่
แล้วอะไรที่จะทำให้คิ้วอยู่ในขณะที่ไฟส่องมาเยอะๆไอ้ตรงนั้นนะสำคัญ
อืม ครับผม
แล้วก็ควรศึกษาเวทีที่เราจะไปด้วยว่าไฟ มากน้อย
<laughs>
สีอะไร
ไฟแสงไฟก็มีส่วนนี่
มีส่วนใช่
ใช่ไหม หน้าน้องสังเกตดีๆครับถ้าเกิดว่าได้มาเห็นสดๆแบบนี้คือเหมือนไม่ได้แต่งนะอาจารย์แต่มันมีอะไรขึ้นมามันดูชัดขึ้นมาแต่ไม่ดูหนาดูหลอกเหมือนที่เราเคยเจอกันทั่วๆ
มี
เก่งมากเลย
ไป
เมื่อกี้ใช้อะไรนะ
cake liner ค่ะ
โอ้นี่ลงปากแล้วนะครับนี่ใช้เวลาเพียงนิดเดียวเท่านั้นเองสำหรับน้องเฟิร์สนะครับการแต่งหน้าประกวดสไตล์เด็กผู้ชาย
ลงปาก
ปากใช้อะไรอ่ะ
ปากใช้สีน้ำตาลที่อยู่ในตลับ
คือสีธรรมชาติ
สีนี้เลย
ครับแต่น้องปากเขาจะแบบออกเลื่อนๆนิดๆนะครับ
ใช่
ให้ดูสดใส สุขภาพดี
คือทาไปเลยค่ะให้เต็มทั้งปากจากนั้นก็ใช้กระดาษทิชชู่ซับออกเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ทาเลยเนี่ยไอ้สีเนื้อมันไม่มี
ครับ
pigment ของสีที่อยู่บนปากเลยแล้วเราลงรองพื้นไปด้วยเนี่ยมันจะดูซีด
นี่คือเสร็จแล้วเหรอครับ จบขั้นตอนแล้ว
จบขั้นตอนแล้ว
เรียบร้อยแล้วน้องเฟิร์สเห็นหน้าตัวเองในจอไหมครับน้องเฟิร์
อ้าวดูหน้าตัวเอง
สรู้สึกว่ายังไงแตกต่างกับเมื่อกี้ไหม
แตกต่างมาก
ดูหล่อขึ้นหรือว่ายังไงดูใสขึ้นไหม
ใสขึ้นครับ
น่าเห็นไหมล่ะ
เนาะนิดเดียวเองจริงๆ
ครับแล้วดูไม่เยอะ
อย่าเยอะนะขอย้ำว่าอย่าเยอะ
อย่าเยอะ
อย่าให้เลยเถิด
แนะนำเลยมีติดกระเป๋าไว้เลยเพราะว่าปั้นมีติดกระเป๋าไว้ใช้กับตัวเอง
ครับ ตัวนี้ก็คือ HD
เป็น ตัวนี้เป็น sunscreen
Sunscreen
แล้วก็ตัวรองพื้น
กันแดด
HD
แล้วก็รองพื้น HD ผสมกันอย่างที่อาจารย์ปั้นสอนเมื่อกี้นี้เป็นเทคนิค
ใช่เมื่อสักครู่นี้
สำคัญมาก
แล้วมันจะบางมาก
ใช่จะได้รองพื้นที่เนื้อบาง
ครับ
แล้วเวลามัน
แล้วก็กันแดดด้วย
กันแดดด้วย
กันแดด
ก็เลยแกล้งฟอร์มทำเป็นน้อมพร้อมทำเป็นว่าดูเฉยเมยจนเธอมาขอเบอร์โทรเขาทางแล้วเอ่ยอยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก